สวยมากเลยนะ โอ้ลงมาสูงมากนะ เมื่อก่อนผมเคยไต่ขึ้นไปแล้ว แต่ไปครึ่งเดียว ฝนตกอ่ะไม่ได้ท่า น้ำตกนะ สวยนะ สวยมากเลยนะ ก็สวัสดีผมนะอยู่กับผมเมฆสายเดินป่านะครับผมนะ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนนะไป <coughs> ดูอย่างน้ำตกนะผมนะว่าที่ผมเคยไปนอนแคมป์นะว่าน้ำตกตอนนี้น้ำเยอะหรือเปล่านะ ก็ จะฝากเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้แค่ลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะผมนะ กด subscribe ผมนะเพื่อมีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะก็ วันนี้เราก็จะไปแล้วผมนะก็ ไปเชื่อมตกเลยนะผมเจอกันนะผมไป เหมือนว่าผมกลับมาเจอห้างเก่านะ เห็นปะ ไม่รู้ว่าห้างใครนะ ดูคล้ายๆเห็ดเลยวะ ขอส่องก่อนนะเผื่อมันเห็ดนะ โอ้ไม่ใช่ เป็นใบไม้นะ ก็ช่วงนี้เห็ดขึ้นด้วยนะเพื่อนนะ นี่ดูห้างดิ ผมไม่รู้ว่าใครมาสร้างห้างเลยนะ โอ้ ห้างนี้ไม่น่าจะขึ้นได้นะเพื่อนเลย นะไม้ผุไปนะเพื่อนเลย น่าจะสร้างไว้นานแล้วนะเพื่อนนะผมว่านะ อันตรายนะพวกนี้ขึ้นมาก็ได้นะ นี่วะ แต่สิ่งไม้หักเลยนะ อันตรายมากนะเพื่อนเลยนะ อันตรายนะครับ การขึ้นต้นไม้อันตรายนะเพื่อนนะเนี่ยนะ ทำห้างแบบนี้นะมันเป็นรังกระรอกนะ เห็นไหมดำๆอันตรายนะเพื่อนนะ ก็ถ้าใครไม่ชำนาญก็อย่าไปหาทำนะ <coughs> แต่เดินป่าได้นะผมนะ เราก็ไม่ควร จะไปสร้างห้างนะ เพื่อมันอันตราย เพื่อเราดูเราตกขึ้นมาไม่คุ้มนะเพื่อน นี่ก็จะเป็นป่า เป็นป่าละเมาะนะ นกอยู่บนต้นไม้ไม่รู้หากินลูกเลยนะ ต้นไม้นะ ครับ แล้วเราเจอกันที่ น้ำตกนะผมนะไป นี่ครับ ตอนนี้ผมก็มา ถึงน้ำตก หนึ่งจุดนะนี่ เห็นปะ เฮ้ย สวยงามมากนะ นี่คือน้ำใสมากนะเดี๋ยว นี่นะ ไอ้กบ กบตัวนึงเมื่อกี้ เห็นปะน้ำตกสวยมากนะ น้ำลายเป็นทางเลยนะ เรากำลังจะเป็นบ่อ น้ำตกเห็นนะผมนะ ไปเดี๋ยวขึ้นบนกัน เก็บข้างบนแล้ว นี่ครับผมนะ โอ้ธรรมชาติดีมากนะฮะ จะเป็นสวนหน้าผานะ นี่จะเป็นต้นไทรเล็กนะ นี่นะ มันจะสวยมากนะ โอ้เลยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูน้ำตกจุดนะสวยมากเห็นไหมผมเจอถ้วยชาม หม้อเก่านะ ถ้วยชามเก่านะ ไม่รู้ของใครนะบนนะ ไป ตรงนี้มีต้นอะไร ต้นไหนไม่รู้ผมเรียกชื่อไม่ถูกนะใครรู้ก็ช่วยบอกกันนะ มีเยอะมากนะไป กองไฟทุกคนนะก็ไม่รู้เลยมั้ย ตรงนี้คือบรรยากาศดีมากนะครับผมนะ บรรยากาศเย็นมากนะเพื่อนต้องบอกกัน ไป นี่คือบรรยากาศดีมากนะ นี่คือแคมป์สนุกนะแคมป์สบายนะ เนี่ย นี่ไม่โคตรหินนะ เป็นลำธารนะ นี่พวกจะมาหาหน่อไม้นะ ไปเราคุยกันหมด เดี๋ยวเราจะไปเจอที่น้ำตกตอนนะผมนะ ซึ่งน้ำตกแห่งนี้สวยมากนะเพื่อน ไปเจอกันแล้วผม เพื่อนนะผมจะมะกอกป่าด้วย นี่นะมะกอกป่าเยอะมากนะ นี่ เพื่อนหอมมาก นี่ฮะ หอมมากเพื่อน หวานฝาดนะ น้ำอร่อยมาก กอกป่านะ ต้นอยู่ข้างใน ยังใส่ส้มตำนะใส่ส้มตำ ใส่ส้มตำแล้วก็ใส่แกงนะพวกแกงหมูแกงป่าแล้วก็ พวกแกงผัดเผ็ดหมูเนี่ยอร่อยนะเว้ยอร่อยมาก เจอสองสามลูก น่าจะมีคนมาเก็บมันด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้เขาขายได้ราคา โลนึงมีคนซื้อนะแถวบ้านมีคนซื้อ เจอสองลูก ไป เราเดินทางไปต่อนะผมนะ ผมมาเจอ กับเมื่อก่อนนี้เพิ่นเลยต้นสมอป่ะ เฮ้ยผมพกไปนอนสบายเลยนะตรงเนี้ย นะปลูกตัวนี้นอนสบายนะ ถ้าสำหรับคนตัวเตี้ยนะ คนตัวเตี้ยนี่ต้นสมอนะ นี่ต้นสมอ นี่ ตรงนี้จะเป็น ที่เผาถ่านนะฮะเป็น นานแล้วหลายสิบปีแล้วเลย ซึ่งพังหมดแล้วนะ เขาแก่มากนะ ไอ้มันหักนะวันมา เปิดมา ที่กับแกนมันนะ มันหักเลย ขึ้นแล้วมันหักมันก็เป็นอย่างนี้เลย เสียง เขาตัดหญ้านะหมู่บ้าน มันเป็นหน้าผาแล้วก็ไม้นูนหมดเลยนะ ทั้งแถบเลยนะ โอ้ต้นไม้หักแล้วนะ เนี่ยกิ่งไม้หักนะมันเถา วันนะ จะลูกเหรอ เฮ้ยเปลือกไม้อะ มันนะ จะเป็นไงพ่อนะหน้าผา ดูดิ เหมือนกับเถาวัลย์เกาะเยอะแล้วกิ่งมันหักนะ มันเลยร่วงนะหมด ไปเรา ออกเดินทางมาเจอที่น้ำตกกันนะผม เจออะไรเราก็จะถ่ายไปให้ดูเรื่อยนะ ยังไม่เจอเราก็จะไปที่น้ำตกกันนะผมไป มันเจอต้นไม้อะไรไม่รู้ นี่ ลำต้นสีขาวนะสูงมากนะ ตอนนี้ ในห้วยน้ำได้แห้งนะเพื่อนนะ ข้างล่างยังมีน้ำไหลไม่รู้มาจากไหนนะ เดี๋ยวเมื่อก่อนมีน้ำอยู่นะน้ำแห้งละ น้ำน่าจะไหลผ่านลงไปใต้ดินนะ ถ้าผมเดาไม่ถูกเองไม่ผิดนะ ข้างบนมีเสียงน้ำเพื่อนเห็นปะ น้ำน่าจะไหลผ่านใต้ดินนะ เพื่อที่ไปโผล่ข้างล่างนะผม ไปเราออกเดินทางใกล้ถึงละ ไม่ไกลนะ นี่เป็นว่านลังจืดนะ สมุนไพรว่านลังจืดนะ แมลงเยอะมาก ฮะ นี่นะครับ นี่คือต้นหนึ่งนะ ขาวนู่นมีเยอะๆเลยนะ เห็นปะ น้ำไหลเยอะนะ ผมเจอต้นไทรนะ ใช่เราได้กินเห็ดนะ เห็ดแบบขึ้นหรือเปล่า เห็ดอะไรไม่รู้นะ เยอะมากมันมีดิดอกใหญ่ด้วยนะ นี่มันดูเลย นี่ก็สวยมากนะคือมันชั้นๆนะฮะ ขึ้นต่ำไม้แห้งนะบนเลย มันดูสวยมากนะ ยังชั้นเลยนะฮะ มีโอ้ ไอ้ดอกอยู่นี่ โอ้ลาวา ทุกคนดูน้ำมันแห้งนะ โอ้ คนดูน้ำตกนะ เขาบอกว่าน้ำมันเริ่มแห้งแล้วน้ำไม่เยอะเท่าเมื่อก่อนละ เพราะช่วงที่ผมมาน้ำเยอะแบบนี้สวยมาก นี่ผมจะมาแคมป์ตรงนี้นะ แต่ตรงนี้กระต๊อบไข่ไม่รู้ เนี่ยผมมาสร้างกระต๊อบไว้นะ น่าจะเป็นน้องๆมาถ่ายคลิปที่ไหนไม่รู้ อันนี้จะเป็นดงไม้นวลนะทั้งหมดเลย ไอ้นี่มันต้นอะไรไม่รู้มัน ลูกมันออกแดงๆเปรี้ยวๆนะ ไป นี่ครับน้ำตกหนึ่งแห่งที่สวยมากนะ แต่ข้อเสียมันคือน้ำแห้งฮะ นี่เลย สุดยอดเลยนะน้ำตก ครับเราพาเพื่อนๆนั่งข้างบนเลยไป ตอนนี้เพื่อนนะมาพูดเลย ชั้นแรกนะเพื่อนดู คือน้ำผาหมดเลยนะ ต้องระวังนะมันลื่นนะ หน้าผา มันจะเป๊ะเดียวนะมันขึ้น นี่ ไป มา เฮ้ยร้อนมาก อยู่น้ำตกอะ เอานี่ มันจะต้องหาทางขึ้นนะเฮ้ยเพื่อนกล้วยไม้ป่ะ มันดูมันกล้วยไม้เลย นี่สวยงามมากนะ นี่สวยงามมากเลย มันไหล จำมากครับผมไป เราจะไปนั่งบนครับผม ผมเจอกุหลาบพวงนะเพื่อนดู เห็นปะ เป็นกุหลาบนะ นี่เพื่อนดูต้นกุหลาบสวยมากเลยนะ ดอกสวยนะเพื่อนนะมันบอกเพื่อนดอกสวย <coughs> ฮะ กุหลาบนะเราขึ้นมาแล้ว ขึ้นเราต้อง safety ดีนะ ตรงนี้น่าเป็นรอยสัตว์ป่านะเพื่อนดู ทางเดินแบบนี้นะ คาดว่าน่าจะเป็นพวกหมูป่านะ ปลามาหากินนะผมนะ เจอข้างบน ครับเจอที่ว่าครับผม นี่ก็มาถึงข้างบนแล้ว ไป บรรยากาศดีมากนะ ดู ต้นไม้ใหญ่นะเยอะมากนะ โอ้โห โอ้ยร้อนมากเลย ไป ไอ้ผมได้เดินมาฝั่งนี้ละ โอ้ทางเดินผมรกมาเลยนะ ผมมา ไม่ได้มาตรงนี้คือนานมากนะผม นานเกือบ10 กว่าปีแล้วนะ10 กว่าปีกว่าแล้วผมไม่ได้มานานนะ ทางเดินผมนี่กลายเป็นรกหมดเลยนะ นี่ต้นไม้ดิ แล้วก็ไม้ไผ่ไต่ซากมันก็ไปไม่ได้นะมันหน้าผา อยู่ไหนวะ บรรยากาศนะ เย็นมาก มันก็เป็นต้นไทรใหญ่นะ นี่ก็เป็นต้นไทรเล็ก เดี๋ยวผมหาทางไปอยู่ข้างหน้านะไม่รู้ไปได้ป่ะนะ จะมีน้ำตกแห่งนะข้างหน้าสวยมากนะ ไปเดี๋ยวผมหา ทางไปดูนะไปได้หรือเปล่า โอ้เป็นดิ นี่จะเป็น อ๋อนี่คือต้นกุหลาบไหมวะ นี่คือกุหลาบต้นนี้อ๋อนี่ กุหลาบนะกล้วยไม้ป่านี่ โอ้มันไม่ไปไม่ได้ เสียดายมากเลยนะข้างหน้า นู่นเป็นหน้าผาสูงนู่นนะ ข้ามตรงนี้ไปไม่ได้นะ ไม่จะโดนลบหรือเปล่าป่ะจะไปเจอข้างหน้าป่ะ ไปเราปีนก็จะปีนมาได้นะผมนะ ทางรกมากเลย ก็ขอพันทางนะว่าเราจะทำยังไงไป โอเคเดินทางนี้นะ ลื่นด้วยฮะ ไปเราจุดน้ำตกเลยนะผม ครับ สวยมากนะ ก็ขึ้นมายากนะ เพราะมีมาหลายพัน น้ำตกสวยมากนะ ดูดิ เป็นไงเนี่ย นี่ ทรายอย่างลูกอ่อนเลยนะตรงนี้ ทรายลูกสวย ไปเราไปดูน้ำตกข้างบนกันนะ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของวันนี้นะผมนะ ไปนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นมาดูน้ำตกนะผมนะซึ่งเป็นไฮไลท์ของวันนี้เลยนะมันนะต้องบอกก่อนว่าข้างบนนะคือ เป็นวิวหน้าผาที่สวยมากแล้วก็เป็นน้ำตกที่สวยมากเลยนะที่นะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ชมมันนะผมนะไปวันนี้ผมจะพาเพื่อนไปดูเลยนะผมไปกันนะครับ ไปกับนี่ เฮ้ยมุมตัวมาแล้ว มีตัวล้างทางนะ มันจะเป็นน้ำแซ่บเป็นห้วยขึ้นไปนะ มีห้วย เป็นเส้นหนึ่งนะ ตรงนี้ก็มีน้ำไหลขึ้นเลยนะสวยมากเลยเพื่อน ไปมันมีหาพันทาง ต้นไทรตรงนี้โอเคสวยมากเลย ลูกเต็มต้นเลยนะ ลูกเพียบเลย นี่ทางไปก็นี่เลยนะ ดูนี่ บรรยากาศสวยมาก คืออะไรวะ มันก็มาได้อย่างนี้แล้วมา ไฮไลท์เลยเพื่อนตรงนี้นะ ของเพื่อนเห็นน้ำตกสวยมากเลยเพื่อนเพื่อนเห็นนะเพื่อนชอบเลยนะ เจอน้ำตกจะมีน้ำตกเลยนะลงมา โอ้โห สวยมากนะครับ เดี๋ยวจะหาทางขึ้นมานะ แต่ทางนี้ อย่างนี้เป็นที่จะตั้งชันแล้วก็ลื่นนะ ไป เดินป่า ต้นไทรเยอะนะ เพื่อนนะ ไหนเลยนะ สวยมากนะ นี่นะ เป็นหนึ่งไฮไลท์เลย มันตกทางนี้ จริงๆห้วยฝั่งนี้นะ ห้วยจะปัดมาลงฝั่งนี้เส้น นี่ก็จะลงตรงนี้เส้นหนึ่งนะเส้นนี้เป็นน้ำนะ สวยมากนะ นี่นะ นี่ครับ สวยมากเลยนะ โอ้ลงมาสูงมากนะ เมื่อก่อนผมเคยไต่ขึ้นไปแล้ว แต่ไปครึ่งเดียว กลัวตกอ่ะไม่ได้ท่า น้ำตกนะ สวยนะ สวยมากเลยนะ นี่เป็นไฮไลท์นะ ต้องมาช่วงน้ำเยอะใช่ปะตรงข้างบนมีต้นโพนะ เนี่ยน้ำไหลของต้นโพลงมาละ สวยมากเลย ชอบเลยนะผม นี่ครับ ก็ตอนนี้ผมก็อยู่น้ำตกนะนี่น้ำตกนะ ลงมาแบบ บรรยากาศข้างหลังผมเลยต้องดูดิ น้ำตกสวยงามมากเลยนะ มันลงไปอยู่นี่แล้วปะ นี่ครับผม นี่ครับนี่นะ ตกสวยมากนะเป็นไงวะ โอ้เลยนะโอ้บรรยากาศสวยมาก อันนี้ผมไม่ได้มีอยู่ แต่น้ำตกนะสวยมากนี่นะเพื่อนนะ เป็นน้ำตกที่ ชันที่สุดเลยก็ว่าได้นะนี่คือ ถ้าตีคร่าวๆกันนี่ก็น่าจะประมาณสัก100 องศาได้นะเดี๋ยวผมชันนะ คือตีคร่าวๆนะผมมันน่าจะอยู่100 องศา ข้างบนสวยนะไปไม่ได้นกนะ รกมากเลย ครับผมนะประมาณนี้ กลับแล้วนะครับผมนะก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะฮะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะผมนะกด subscribe ผมนะเพื่อมีกำลังใจทำคลิปต่อๆด้วยนะครับผมนะ ก็เลยทีหน้าผมจะพาเพื่อนไปที่ไหนต่อแล้วก็คอยดูอีกทีนะครับผม ตอนนี้เราจะเดินทางกลับแล้วนะครับผมนะเวลา ตอนนี้ก็4 โมงแล้วนะผมนะก็เราก็ขอเดินทางกลับแล้วนะครับผมนะเราก็มา สัก2 ชั่วโมงนะก็เดินขึ้นมาพักกัน ก็ถ้าพี่ FC คนไหนนะครับผมนะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะเพื่อที่มีกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับผม ไป